ครับสวัสดีครับผมช่างอาร์มนะฮะวันนี้ก็มาตามหาเบนซ์เช่นเคยครับแต่ว่าวันนี้นะเราก็ไม่ได้มาตามหาเบนซ์อีกแล้วฮะแต่วันนี้จะมาตามหาที่ซ่อมหัวฉีดของรถเบนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหกสี่หกก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นหกห้าหนึ่งก็ตามนะครับทั้งไหลกลับทั้งไม่ไหลกลับนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่คลองสองดีเซลนะฮะลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดเดี๋ยวผมก็จะ เข้าไปถามพี่ถวิลนะเจ้าของคลองสองดีเซลเนี่ยว่าเอ่อเรื่องการซ่อมหัวฉีดของรถยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะฮะหรือว่าค่ายอื่นๆก็ตามเนี่ยนะครับมีความยากง่ายยังไงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวผมจะแนะนำร้านก่อนนะกันนะครับคลองสองดีเซลนะฮะตั้งอยู่ที่ถนนเอ่อตรงนี้เรียกไงเนี่ยถนนนาคนิวาสแล้วกันนะครับเอ่อส่วนใหญ่คนอยู่แถวนี้เขาจะเรียกซอยนี้ว่าซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองนะครับเนี่ยเอ่อของพี่ถวิลเนี่ยร้านเขาจะอยู่ตรง เนี่ยครับจากกล้องเอ่อตรงกับนาคนิวาสสามสิบแปดเลยนะครับคลองสองดีคลองสองดีเซลลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปเดินดูงานกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยตอนนี้มีรถที่เป็นรถเอ่อดีเซลแต่ว่าเป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรถยุโรปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่วันนี้นะครับเป็นรถญี่ปุ่นซะเยอะแต่ว่าก็ไปดูงานกันได้มา อ่าคันนี้เป็น ดีแม็ก นะครับก็เป็นพวกตระกูลนี่แหละ สี่ เจ เจ นะครับเปิดเครื่องผมว่าก็เปิดฝาอย่างนี้คงมีปัญหาเรื่องหัวฉีดนั่นแหละนะครับ อ่า นี่เป็น Fortuner ตระกูล เค ดี นั่นแหละนะครับก็ ดูได้หมดพี่ถวิลเรื่องหัวฉีดนะครับที่นี่ก็ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับอันนี้ปาเจโร่โอ้เก่าเลยทีนี้ อ่าไทเกอร์ดูไทเกอร์หน่อย ไทเกอร์เครื่องเดิม เค แซด อ่าคันคันนี้คันนี้มีปัญหาอะไรมาครับพี่ วิ่งไม่ออกทำไงครับพี่วิ่งไม่ออก
ต้องเช็คปั๊ม
เช็คปั๊มใช่ไหมครับแล้วหัวฉีดมีการปรับแก้ไหม
ต้องขึ้นเครื่อง test ดูก่อน
อ๋อว่าหัวฉีดนี้มันได้ไหมมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแล้วถ้าเกิดอยากจะแรงกว่านี้เปลี่ยนได้ไหมหัวฉีด ก็ได้ใช่ไหมอ่าโอเค เค แซด นะอันนี้ สามพัน เค แซด นะอันนี้อะไรอ๋อไทเกอร์โอ้ยนี่เก่าเลยอันนี้เครื่องอะไรเนี่ย คันนี้ปาเจโร่นะเก่ายังเป็นพวกปั๊มสายอยู่เลยพี่เนาะพวกนี้ อ่าพวกนี้ก็เป็นปั๊มสายโอ้พี่ถวิลถนัดนะครับคือคลองสองดีเซลเนี่ยต้องบอกว่าทั้งปั๊มสายทั้ง direct ทั้ง common rail เนี่ยได้เลยมาที่นี่จบทุกอย่างอ้าวหันไปดูงานนิดนึงนุ่น มีโสงเลยจ้ะเห็นไหมกำลังล้างอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับคลองสองดีเซลมีอุปกรณ์ทุกอย่างครับแล้วก็ทำเสร็จเบ็ดเสร็จตรงนี้ได้เลยนะครับจบลอง test นะครับจูนตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า โอเค ก็ประมาณนี้จริงๆอ่ะรถเราเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าเรามีพื้นที่จอดอยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามอีกนะนะครับส่วนใหญ่ก็เอ่อจะมีทั้งรถยุโรปที่เป็นรถดีเซลนะครับแล้วก็เป็นรถรถญี่ปุ่นที่เป็นรถดีเซลอย่างเงี้ยเลยอ่ะเยอะมากนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันอีกสักนิดหนึ่ง นี่นี่ว่าหัวฉีดเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยพอลื้อออกมาเนี่ยนี่นี่ฝาใช่ป่ะดูดูดูหัวฉีดดิเขาเมาแบบ เนี่ยให้ดูหัวฉีดนี่นะ นี่ดูปลายหัวฉีดดิเห็นไหม ไม่รอดนะอย่างนี้ไม่น่าจะรอดนะเดี๋ยวเรามีเครื่อง test หัวฉีดเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงขอซนกับพี่ถวิลหน่อย เดี๋ยวนี่เราแอบดูนะจริงๆพี่ถวิลก็ให้ผมดูอยู่แล้วล่ะแต่เราแอบดูตอนนี้เขาทำงานกันอยู่เราก็จะไม่จับอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะดูเครื่องโบตันนะก็เป็นเครื่อง test หัวฉีดอีกที่เนี่ยอัลฟาถือว่าดีมากนะครับ โอเค ห้องนี้ก็ต้องอยู่ในความสะอาดนะนะเปิดแอร์ตลอดนะครับเครื่องปั๊มเครื่อง test นะหัวฉีดนะครับเครื่องบอสที่เป็นเครื่องใหม่ที่สั่งมาจากเมืองนอกนะครับถือว่า เอ่อผมว่าในประเทศไทยเนี่ยเออในกรุงเทพมหานครเนี่ยยังไม่มีที่ไหนที่มีเครื่อง test หัวฉีด ดีๆแบบนี้เลยนะครบวงจรแบบนี้นะครับใครสนใจ นะครับ อยากทำมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปในร้านนะครับเห็นแทบทุกรุ่นเลยอย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ปั๊มสาย direct common rail นะครับ มาที่นี่ได้เลยนะครับคลองสองดีเซลนะฮะลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองนะครับก็นี่ อ่า คลองสองดีเซลนะในใน Google Map เนี่ย search หาไม่ยากเลยนะครับนี่เบอร์มีเบอร์อยู่นี่ด้วยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก เก้า นะศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก เก้า เบอร์เนี้ยเบอร์เบอร์มือถือเนี่ยเป็นเบอร์ของพี่ถวิลเลยนะครับก็ใครมีปัญหาเรื่องหัวฉีดดีเซลก็มาหาพี่ถวิลได้เลยนะครับคลองสองดีเซล ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับช่างอาร์มนะครับไปก่อนครับวันนี้ครับช่างอาร์มตามหาเบนซ์ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย